ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราควรจะต้องเปลี่ยนประเทศของเราด้วยตัวของเราเองด้วยภายใต้หลักการภายใต้กฎหมาย นะไม่ใช่เอากฎหมายมาขัดแย้งกันตลอดเวลาแบบนี้ไปไม่ได้ เดี๋ยวรัฐธรรมนูญบ้างเดี๋ยวกฎหมายบ้างเดี๋ยว โซเชียลบ้างอะไรบ้าง พูดออกมาได้ในสื่อ เห็นเห็นเห็นเขาพูดมาได้ยินเขาบอกมา ก็มาโจมตีกันอยู่ในสภาอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ใช่อ่ะนะ ผมว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะประเทศประเทศมันเดินหน้าไม่ได้ไม่ว่าจะยังไงก็เดินไปใครจะเป็นผู้นำก็เดินไม่ได้จะกี่รัฐบาลก็เดินไม่ได้ก็แก้ไม่ได้ทั้งที่โอกาสมันมีเยอะแยะอยู่ตอนเนี้ย ต่างประเทศก็จะมาเนี่ยก็จะมาแล้วก็ปรับ บี โอ ไอ อะไรทุกคนก็อยากจะมาลงทุนเท่าไหร่กำลังรอรออยู่ไอ้นี่ก็ตีกันมาอยู่ไม่กี่เรื่องนี่แหละ มันน่ารำคาญนั่นเองไม่ใช่อะไรหรอก ยังไงก็ต้องทำต่ออยู่แล้ว นะ ผมว่าอยู่ใครอยู่ถามไหม ใครอยู่อาจารย์ไม่รู้ กลับไปดูรัฐธรรมนูญให้ดีกันแล้วกัน นะเจ้าผมแบบนี้ที่เอาผมแบบก่อน ปากไม่รู้เรื่อง โอเคนะขอให้ทุกคนมีความสุข